เราพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต การก้าวไปสู่ความสำเร็จคือการที่เรามองเห็นโอกาส และเมื่อเรามองเห็นโอกาสเราตัดสินใจว่าเราจะเข้าไปในโอกาสนั้น เราจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างในโอกาสนั้น แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ในโอกาสนั้นหลายครั้งความรู้เดิมๆที่เรามีอยู่มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในโอกาสที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และโอกาสที่เกิดขึ้นในอนาคต ความรู้เดิมๆในอดีตของเราอาจจะล้าสมัยไป เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรับความรู้ใหม่ๆ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อที่จะเอาความรู้ใหม่ นวัตกรรมใหม่เข้ามาใช้ในโอกาสนั้น สิ่งหนึ่งที่บอกกับผมมาตลอดชีวิตในการทำงานของผมก็คือว่า ความรู้ในอดีตมันไม่สามารถมันไม่เพียงพอ มันอาจจะไม่สามารถนำมาใช้ในเหตุการณ์ปัจจุบันได้ แน่นอนบางอย่างเอามาใช้ได้ ประสบการณ์บางอย่างเอามาใช้ได้ แต่มันอาจจะไม่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมด และในโอกาสใหม่ๆนั่นเองเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเปิดรับความรู้ใหม่ๆเปิดรับความรู้ใหม่ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราก็คือว่าเมื่อเราเริ่มเอาตัวของเราเข้าไปในความรู้ใหม่ๆ เพื่อรับความรู้ใหม่ๆ แล้วเราค้นพบความยุ่งยาก เราค้นพบว่าโอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวฉันเลย โอ้สิ่งนี้มันไม่ถนัดเลย โอ้สิ่งนี้ฉันไม่ถูกกับมันเลย นั่นคือใจของคุณมันปิด นั่นคือใจของคุณมันปิดกั้นคุณ แล้วมันจะตอบกับคุณว่าฉันไม่เหมาะสมที่จะรับความรู้นี้และโอกาสนี้ฉันก็ปล่อยผ่านไป นั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของความล้มเหลว เพราะว่าคุณกำลังทิ้งโอกาสไป และที่คุณทิ้งโอกาสไปก็เพราะว่าใจของคุณนั่นแหละมันปิดไว้ เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปิดสิ่งนี้ครับ คือเปิดใจ ใจเรามันมีตานะครับ ใจเรามันก็เหมือนดวงตานี่แหละ เราใช้ตาของเราในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ใจก็เหมือนกัน ใจก็มีตาใจที่จะมองเข้าไปในจิตใจของเราเองว่าใจของเรามันกำลังขับเคลื่อนสิ่งใดอยู่ แล้วถ้าตาใจเราปิด เท่ากับว่ามองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเปิดตาใจของเราออก เมื่อตาใจของเราเปิดออก ใจของเราเปิดออก เราพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เราพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าสิ่งใหม่ ความรู้ใหม่นั้นมันจะยาก มันจะเหมาะสมกับเราหรือไม่ แต่เมื่อใจของเราเปิดออกรับมันแล้ว นั่นแหละ เราจะพร้อมที่จะรับมัน และไม่มีอะไรที่จะหยุดคุณได้จากการรับสิ่งใหม่นั้น นอกจากใจของคุณเอง ดังนั้นเราจะต้องแน่ใจและควบคุมจิตใจของเราอยู่เสมอที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ เปิดรับองค์ความรู้ใหม่ เพื่อใช้ในโอกาสที่เรากำลังเจออยู่ เพื่อใช้ในโอกาสในอนาคตที่จะเป็นโอกาสที่เปิดออกเพื่อที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ แล้วพบกันที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สุดยอดจริงๆเลยคลิปนี้ แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์ สร้างถิ่น สวัสดีครับ ให้กำลังใจด้วยการกดแชร์ กด Subscribe ครับ